สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสายล่าทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาตกปลาแม่น้ำเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เหยื่อที่เราใช้นะครับ ก็เป็น KNK สับกระจายนะครับผม แล้วก็โฆษณาหน่อยเนาะทางร้าน KNK นะครับที่ลาลาซาด้าเนาะแล้วก็มีเหยื่อของเรากุยขายนะครับ แล้วก็หัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อกุ้งนะครับแดงเดือดนะครับ เดือนเดือดแล้วก็มีนะครับมีจำหน่ายนะครับ คลิกเข้าไปในหน้าร้านเลยนะครับ แล้วก็เลือกด้านล่างนะครับ จะมีเหยื่อให้เลือกนะครับสำหรับสายที่ชอบเหยื่อจีนนะครับ
ครับหลุดโค้งหลุดโค้งไอ้อ่างทองไปก็เห็นสะพานแล้วครับ
โอ้ยขาดไปโดนเลยเนาะหาเรื่องอะไรซื้อใหม่อีกอะ
เจ็ดร้อย
<laughs> ไม่รู้จะจำไม่ได้แล้วครับซื้อนานละอือหือปลาลุมเป็นฝูงเลย
ไอ้พวกนี้ไอ้หางแดง
โอ้โห
เข้าดีนะเดี๋ยวน้ำเข้าดี
ปลาหางแดง
โอ้โหรุ่นนี้ก็เข้ามาป
อุ้ยฮะสับทีเดียวสองตัวเลย อุ้ย
เหยื่อนะเข้าดี
มาอีกแล้วครับ ลูกปลา ลูกปลานิล หืม มาแล้วพี่น้อง โอ้ยทับทิมตัวแรกครับ ว่าจะไม่ได้เห็นซะแล้ว โอเค โอเค ติดนิดเดียวเอง อือหือ เน็ต มา อุ้ยมันรอยช้ำอะไรเนี่ย โอเคครับตัวแรกมาแล้วครับทับทิมใส่สวยๆแก้ว เอ๊ะผมเตรียมมาพอดีเลย อันนี้นะซื้อให้เกียรติเดี๋ยวผมผมแถม แถมหัวเชื้อกุ้งไปด้วยครับขอบคุณครับผม ครับ นั่งตรงไหนครับ โอเคครับมันมานครับผม <laughs> ไปส่งครับ โอ้ยก็จะมาได้พี่น้องเลย ตามหาตั้งนาน เธอไปอยู่ไหนมา ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้กินเต็มปากเลย นี่ตัวไม่ใหญ่ครับ เท่าฝ่ามือ ตัวสี่ขีด อืม เฮ้ย พี่น้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกาะข่ายเขา โอ้โห วิ่งไปเข้าข่ายเขาเลย เฮ้ย มึงก็เนาะ เออหลุดละ โอ้ เฮ้ยเสียดายจังพี่น้องเลย ไปแล้ว โอ้ย พี่น้องทับทิม ได้ปะ โอ้โหตัวนี้ครับพี่น้อง ใหญ่จริง โอ้ โอ้ บิ๊กเลยตัวนี้ หนาเปี้ย โอ้ยตัวตัวพี่น้อง โอ้เบ็ดขาดอีก เฮ้ยไม่ขาด โอ้ยตัวตัว น้อง พอด ตัวที่สามครับผมหลุดไปตัวหนึ่งเนาะเมื่อกี้ ปลาอะไร อุ้ยหลุดพี่น้อง โอ้ตัวมันไง ถึกสองตัวเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ไปพันท้ายเขา โดนสองตัวเลยพี่น้องเมื่อกี้ เดี๋ยวผมไปเบื้องตัวแรกก่อนเด้อเมื่อกี้มันไปติดตะข่ายเขานะ ตัวแรกนะครับ เขาตรงนี้เนาะ นี่นะเลือด เบ็ดขาดครับผมต้องตัด ตัวแรกเนาะ ต้องตัดเบ็ด แล้วเรื่องตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเขาได้หรอ เบ็ดหายแล้วเข้าปาก เบ็ดหายครับ อ๋อ ว้า โคตร อืม อีกตัวครับพี่น้อง ดูไซส์เขาก่อน เต็มหน้าผมอะ ครับ
ว่าได้เยอะนะ ห้าหกตัวหกสิบตัววันนั้น
อืม อืม นี่ไงตัวกวนนะ
ใหญ่หน่อยก็ไม่ได้ไง
ใช่ครับ อ่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วนะครับตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้ว สำหรับวันนี้นะครับก็เป็น ครั้งที่สามเนาะ อี พี สามก็ได้ที่เรามาตก ปลาแม่น้ำบางปะกงนะครับ วันนี้เรามาตกปลาทับทิมเนาะ ถือว่าเป็นเก็บตกเขานะครับวันนี้ มาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าได้สักกี่ตัวเดี๋ยวผมขอนับก่อนนะ อ่ะ วันนี้นะครับก็ หมานอยู่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด วันนี้เราก็ได้สิบเอ็ดตัวนะครับ บางตัวก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะโอเคครับวันนี้ แล้วก็อีกอย่างนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมกันเนาะ สำหรับ ทางช่อง YouTube กันนะครับ วันนี้ก็หมานเหมือนเดิม หมานคือเก่าครับผมไป วันนี้ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม